คนไทย คนลาว คนเขมร คนพม่า และอีก หลายๆชาติ มีอุปนิสัยเหมือนกันนั่นคือ ชอบการพนัน มีหมอบบัตเล่เนี่ยเดินทางมาอยุธยา แล้วก็มีการจดบันทึกเกี่ยวกับอุปนิสัยใจคอของคนไทยในสมัยอยุธยาว่าเป็นยังไงอะไรยังไง หมอบัตเล่เนี่ยหรือหมอสอนศาสนาเนี่ย เขาก็จารึกละเอียดนะเกี่ยวกับอุปนิสัยใจคอของคนไทยว่า เออจากการที่สังเกตพฤติกรรมเนี่ยบางคนก็ เล่นชอบเล่นพนันมากตอนแรกมีมีลูกมีเมียมีที่นามีอ่าที่ดินทำไร่ทำนาหากินแต่เพราะความที่เป็นผีพนันน่ะตอนแรกก็เอาเงินที่มีสะสมเนี่ยมาเล่นเล่นเล่นอ่ะจนหมดพอเงินหมดทีเนี้ยก็กู้หนี้ยืมสินละพอไม่มีเงินจะใช้หนี้เนี่ยก็ขายที่นาเอาเงินมาเล่นอีกพอไม่มีที่นาพอไม่มีที่นานะ ทีเนี้ยก็เอาลูกเอาเมียไปขายเป็นทาสเอาเงินมาเล่นอีกสุดท้ายเนี่ยไม่เหลืออะไรอ่ะก็ต้องขายตัวเองไปเป็นทาสคือประวัติเกี่ยวกับการพนันน่ะมันมีมานานแล้วตั้งแต่สมัยโบราณ ในมหากาพย์ภารตะก็มีการพูดถึงเรื่องการพนันสกาซึ่งเอ๋ก็ไม่รู้ว่าพนันสกาอะไรแต่เอ๋รู้ว่า เอ๋รู้นะว่าลูกเต๋าอินเดียสมัยโบราณน่ะมันจะเป็นลูกเต๋ายาวๆ แล้วเขาก็จะเล่นแทงพนันกันคล้ายๆไฮโลเลยแหละ คนที่เคยดูในหนังอ่ะจะเห็นเขาโยนลูกเต๋าแข่งกันน่ะว่าใครได้แต้มมากแต้มน้อยอ่ะเราก็ไม่รู้ว่ามันคือ ว่ามันอาจจะเป็นต้นแบบของการแทงไฮโลในเวลาต่อมาอันนี้ก็จะพูดว่า เออเนี่ย คนที่ชอบเล่นการพนันแบบมากสุดๆเนี่ยมันก็จะมีแบบส่วนน้อยนะ แล้วจะมีคนแค่ส่วนน้อยเท่านั้นที่ ไม่แตะการพนันทุกประเภทแล้วก็จะมีคนที่น้อยอ่ะส่วนน้อยของน้อยจริงๆที่ เล่นการพนันทุกประเภทตั้งแต่การพนันเล็กๆจนไปถึงเข้าบ่อนคาสิโนขนาดใหญ่ซึ่งความเสียหายนั่นน่ะมันก็แล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมของนักพนันคนนั้น ความเสียหายต่อนักพนันคนนั้นเนี่ย เราก็วัดได้จากความเสียหายที่คนคนนั้นทำกับสังคมโดยรอบอะถ้าเป็นนักพนันที่มีสติเนี่ยเขาจะไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน ไม่ทำให้คนรอบข้างเดือดร้อน ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ถ้าเป็นนักพนันที่ไร้สติก็อย่างที่เล่าไปอ่ะก็ขายลูกขายเมีย คนเราอ่ะถ้าคิดจะเล่นการพนันอ่ะจะต้องมีสติ ถ้าขาดสติเมื่อไหร่ก็ชีวิตจะว้าวุ่นแน่นอน ถ้าเป็นนักพนันที่มีสติจริงๆเนี่ย ก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปหาจิตแพทย์ เผลอๆจิตแพทย์อาจจะต้องมาถามด้วยว่าคุณควบคุมอารมณ์ยังไง เพราะส่วนใหญ่คนที่ผีพนันสิงเนี่ยมันจะเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดตัว แล้วพอหมดตัวเนี่ยก็จะเริ่มวิ่งแล้ว ซึ่งเอกก็เคยเห็นคนที่เป็นแบบนี้มาก่อนนะ เขาจะเอาเงินที่มีอยู่อะแทงพนันจนหมดตัว แล้วเมื่อเงินหมดเนี่ยเขาก็จะวิ่งยืมเงินคนไปทั่วเลย สุดท้ายก็จะทะเลาะกับคนนั้นคนนี้ มีเจ้าหนี้รอบตัววิ่งกู้เงินไปทั่ว คำแนะนำเนี่ยนะคือ สติ คนเราเนี่ยถ้ามีสตินะปัญหามันจะไม่มี ถึงมีปัญหาก็จะน้อย คนที่เล่นพนันจนหมดเนื้อหมดตัวเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพวกผีพนันสิง คนที่มีอาการเสพติดพนันเนี่ยควรปรึกษาจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยา กลุ่มเนี้ยก็จะเป็นกลุ่มที่เอ่อควรระวังเป็นพิเศษ คนที่ไม่มีสติในการเล่นพนันก็จะสร้างปัญหาให้กับ หลายๆคน การเล่นพนันเนี่ยมันก็มีผลไม่ดีตามมา โดยเฉพาะคนที่เล่นแบบขาดสติ ในกรณีคนที่เล่นแบบมีสติ เช่นเล่นหวยเงี้ย สองร้อย สามร้อยเงี้ย ก็ถือว่าเป็นแค่การเสี่ยงโชค ไม่ได้มีอะไรเสียหาย แต่ประเภทที่แบบ ไป ลุ่มหลงในการพนันแบบเป็นบ้าเป็นหลังเนี่ย ก็เขาคนนั้นก็จะทำให้ตัวเองเดือดร้อนได้ คนที่ชอบเล่นการพนันแบบขาดสติเนี่ย ก็จะเป็นคนที่ทำให้ตัวเองและคนรอบข้างเดือดร้อน ใครที่ได้แฟนเป็นผีพนันเนี่ย คุณควร ระวังให้ดี มีแฟนดี มีแฟนดีเนี่ย เขาเรียกว่าคนที่มีแฟนดีเนี่ย โชคดีมากกว่าถูก ลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่ง มีแฟนดีโชคดีมากกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง วาสนาของคนเรามีไม่เท่ากันน่ะ ส่วนใหญ่อ่ะ พวกเว็บพนันออนไลน์อ่ะ มันก็จะใช้หน้าม้ามาโม้อ่ะ เอ๊ะ เจอนะ เหมือนกับว่าเราอ่ะ เจอพวกมิจฉาชีพทุกประเภทอ่ะ เหมือนเราอยู่ของเราเฉยๆ อยู่ดีๆก็จะมาชวนเล่นคริปโต บ้าๆบอๆ และเอ๋ก็ไม่ได้ไปสนใจพวกอะไรรับสมัครงานนักพากย์บ้าบอเลยนะ เราก็อยู่ของเราเฉยๆนะ อยู่ดีๆก็ มาแอดแล้วก็มาชวนเราทำงานพิเศษเป็นนักพากย์บ้าๆบอๆพวกนี้บอกได้เลยว่ามันเป็นมิจฉาชีพ คือเรื่องการพนันเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคนเราอ่ะมันมีวาสนาไม่เท่ากัน คนที่ถูกหวยอ่ะเก้าสิบล้านแปดสิบล้านเจ็ดสิบล้านอะไรนั่นอ่ะมันก็เป็นที่วาสนาของเขา คนเราอ่ะมันมีวาสนาไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปอิจฉาเขา ให้ยึดตามคำสอนทางศาสนาจะดีกว่า เพราะคำสอนทุกศาสนาเขาไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนัน แต่คนเราก็ต้องยอมรับความจริงว่าสังคมไทยอ่ะเป็นสังคมที่ชอบเรื่องการพนันและชอบเล่นหวยมาก แม้แต่พระหลายวัดก็ยังเล่นหวย เพราะมันไม่ได้ผิดกฎหมาย พระที่ซื้อหวยก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเราต้องใช้สติและท่องให้ขึ้นใจว่าจะทำอะไรจะใช้จ่ายอะไรเนี่ย ต้องมีสติ แล้วก็ยึดหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าอุอากาสะหัวใจเศรษฐี ขยันหา ขยันเก็บ ใช้หนี้พ่อแม่ ใช้หนี้คนมีบุญคุณ และทำบุญเพื่อเป็นต้นทุนต่อไปชาติหน้าด้วย ก็ขอจบเท่านี้ค่ะ